ณ หอประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด เพื่อถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสมหามงคล วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ อาจารย์ นักเรียน ให้การต้อนรับ นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เดินทางมาเปิดกิจกรรม โชว์ แชร์ เชื่อม โรงเรียนคุณธรรม ณ ห้องประชุมรวมใจพัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 โครงการพัฒนาศักยภาพกลไก และขยายผลการพัฒนาเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม สู่กระบวนการรับรองตามมาตรฐาน ด้วยกระบวนการโค้ชเพื่อให้โรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา โรงเรียนเครือข่ายคุณธรรม และโรงเรียนที่เข้าร่วมในกิจกรรม ได้พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สู่กระบวนการรับรองตามมาตรฐาน ณ ห้องประชุมรวมใจพัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เป็นประธานมอบทุนการศึกษาพระราชทาน โครงการกองทุนการศึกษาประจำปี 2568 รุ่นที่ 7 จำนวน 8 คน โดยโครงการกองทุนการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม องคมนตรี และคณะองคมนตรีดำเนินการสืบสานโครงการกองทุนการศึกษาตามพระราชดำริไว้ โดยให้ปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นทุกมิติ และต่อยอดให้บรรลุวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างพื้นฐานให้เยาวชนได้เป็นคนดี มีทัศนคติที่ดี เป็นพลเมืองที่ดี และมีสัมมาชีพ วันที่ 1 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พันเอกชัยณรงค์กาสี ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ ที่ดินสระแก้ว สาขาอรัญญประเทศ ป่าไม้จังหวัด และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เข้าชี้แจงกรณีปัญหาที่ดิน บริเวณบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น หลักเขตแดนที่ 46 ถึง 47 โดยมีเจ้าของที่ดินจำนวน 7 แปลง เข้ารับฟังปัญหาการรังวัดที่ดิน โดยเฉพาะแปลง A ที่ยังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการรังวัดได้ทั้งแปลง เนื้อที่ประมาณ 38 ไร่ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอาจจะมีทุ่นระเบิดหลงเหลืออยู่ เพราะเป็นพื้นที่ศูนย์อพยพเขมรมาก่อน ส่วนอีก 6 แปลงสามารถดำเนินการออกรังวัดได้แล้วเสร็จ เจ้าของที่ดินสามารถเข้าไปทำกินในพื้นที่ได้ทันที แต่ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงก่อน เพื่อเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านที่เข้าไปทำกินในพื้นที่ วันที่ 4 กันยายน 2568 พลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่ 1 ลงพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง เพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา และพบปะพูดคุยกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน การลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการติดตามการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะกรณีชาวกัมพูชาเข้ามารุกล้ำที่ดินของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งกองทัพภาคที่ 1 อยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขปัญหาตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในแผน พร้อมทั้งเร่งรัดการทวงคืนพื้นที่ให้กับประชาชน วันที่ 6 กันยายน 2568 ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโคกสูง คณะกรรมาธิการด้านความมั่นคงสภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายรังสิมันต์ โรม ประธานคณะกรรมการและคณะ ร่วมกับนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พันเอกปฏิวัติเฟื่องประพัฒน์รองผู้บัญชาการกองกำลังบุรพา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และตัวแทนหอการค้า ประชุมรับฟังสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อรับฟังปัญหาในพื้นที่อย่างรอบด้าน และหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพร่วมกัน แลกเปลี่ยนกัน 5 ประเด็น 1. ความตึงเครียดและการปะทะกับประชาชนฝ่ายกัมพูชา 2. เรื่องเอกสารสิทธิ์ของประชาชนในพื้นที่และการรุกล้ำเขตแดน 3. เรื่องการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา 4. การให้การสนับสนุนผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ 5. ผลกระทบต่อการค้าชายแดน และแนวทางในอนาคต พร้อมทั้งลงพื้นที่บ้านหนองจาน ร่วมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ เพื่อติดตามสถานการณ์ความขัดแย้ง รับทราบถึงรายละเอียดของปัญหาการรุกล้ำชายแดนจากกัมพูชา และความพร้อมของหน่วยงานในการรับมือกับสถานการณ์ทุกรูปแบบ วันที่ 8 กันยายน 2568 นายเอกราชอุดมอำนวย ประธานคณะกรรมาธิการทหาร สภาผู้แทนราษฎร และคณะกรรมาธิการเกือบ 20 คน ลงพื้นที่บ้านหนองจาน ชายแดนไทยกัมพูชา ทางด้านจังหวัดสระแก้ว รับฟังปัญหาบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดน จากผู้บัญชาการกองกำลังบุรพา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดสระแก้ว จากนั้นลงพื้นที่บ้านหนองจาน จุดตรวจส40 สำหรับการลงพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานครั้งนี้ คณะกรรมาธิการทหาร สภาผู้แทนราษฎร จะได้นำข้อมูลดังกล่าวเสนอไปยังรัฐบาลชุดใหม่ เพื่อจะหาแนวทางเยียวยาชาวบ้าน ในกรณีที่เข้าพื้นที่ไม่ได้ และยังไม่สามารถตกลงเขตแดนร่วมกันได้ระหว่างทั้งสองประเทศ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ คือเรื่องการสนับสนุนทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวเขตแดน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยอย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ 12 กันยายน 2568 พลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก เดินทางไปติดตามสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ณ กองบังคับการกองกำลังบุรพา อำเภอวัฒนานคร โดยมีพลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ให้การต้อนรับ โดยผู้บัญชาการทหารบกได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์และความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหารุกล้ำอธิปไตยใน 3 พื้นที่ ได้แก่ บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว และบ้านตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม โอกาสเดียวกันนี้เป็นการนำความห่วงใยของกำลังพลกองทัพบกจากส่วนกลาง มามอบให้กับกำลังพลแนวหน้า โดยขอให้ผู้บังคับหน่วยสำรวจและดำรงความพร้อมของหน่วยตามแผนปฏิบัติของกองทัพบก เพื่อให้สามารถรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้เน้นย้ำในเรื่องการกำกับดูแลกำลังพลในทุกระดับ วันที่ 17 กันยายน 2568 นายกิติศักดิ์ หมื่นศรี รองประธานคณะอนุกรรมาธิการคนที่ 1 คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วุฒิสภา พร้อมด้วยกรรมการ ลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วให้การต้อนรับ ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง โอกาสนี้ได้มอบสิ่งของจำเป็นให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา จากนั้นเดินทางต่อไปที่หน้าด่านกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 126 บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง เพื่อเยี่ยมเยียน พูดคุย และมอบของใช้ที่จำเป็น ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ก่อนที่จะได้ร่วมพูดคุยกับประชาชน วันที่ 18 กันยายน 2568 นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางเข้าร่วมในการประชุมบริหารจัดการสถานการณ์ให้มีความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนกับฝ่ายกัมพูชา โดยมีนายอุ่มเรียไตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย พร้อมพลตรีเป็ดวันนาให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง จุดผ่านแดนถาวรปอยเปต โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย เห็นชอบร่วมกันที่จะบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน ให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย จะไม่มีการปลุกระดมมวลชน พร้อมทั้งควบคุมมวลชนของประเทศตนให้อยู่ห่างจากพื้นที่อ้างสิทธิ์ของประเทศตรงข้ามไม่น้อยกว่า 500 เมตร โดยการประชุมดังกล่าวสืบเนื่องมาจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC สมัยพิเศษ ครั้งที่ 1/68 เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ระหว่างไทยกัมพูชา ณ จังหวัดเกาะกง โดยที่ประชุมเห็นชอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย ประสานงานกันเพื่อบริหารจัดการสถานการณ์ให้มีความสงบเรียบร้อย วันที่ 22 กันยายน 2568 นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ด่านถาวรบ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด พร้อมด้วยนายด่านศุลกากรอรัญประเทศ และนายอำเภอคลองหาด เพื่อติดตามสถานการณ์และยืนยันข้อเท็จจริง หลังปรากฏกระแสข่าวปลอมว่ามีการเปิดด่าน และให้มีการนำเข้าส่งออกสินค้า ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วระบุชัดว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง และจังหวัดสระแก้วไม่เคยมีการเปิดด่านบ้านเขาดิน และได้เชิญสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตนเอง พร้อมมอบหมายให้นายอำเภอคลองหาดดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้เผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ก่อให้เกิดความเสียหาย วันที่ 24 กันยายน 2568 พลตรีเบญจพล เดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา พร้อมด้วยนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว นำคณะลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอโคกสูง เพื่อติดตามสถานการณ์และตรวจความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการชายแดน และให้กำลังใจกำลังพล 3 ฝ่าย ทั้งทหาร ตำรวจ อส.โดยผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ได้ร่วมพูดคุยเพื่อหารือแนวทางในการร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายตามมาตรการป้องกันชายแดน และการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และเดินทางต่อไปยังบ้านหนองจาน เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานร่วมกัน ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างถนนเพื่อความมั่นคง รวมถึงการสร้างบังเกอร์กันจอมพลัง ที่เสริมระบบป้องกันภัย เพิ่มขีดความสามารถในการดูแลพื้นที่ชายแดนอย่างมั่นคงแข็งแรง พลโทอมฤต บุญสุยา แม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 เดินทางตรวจเยี่ยมของหน่วยปฏิบัติการชายแดน ณ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว รับฟังบรรยายสถานการณ์จากพลตรีเบญจพล เดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา และแผนรองรับสถานการณ์จากนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว และพบปะกำลังพลและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน โดยมีหน่วยงานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 12 ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 กองอาสารักษาดินแดน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว ณ โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา หมู่ที่ 5 ตำบลไทรทอง อำเภอคลองหาด นายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานราชการ ออกหน่วยโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยกิจกรรมนี้เป็นการออกหน่วยของส่วนราชการ มีหัวหน้าส่วนราชการพร้อมให้คำตอบในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ พร้อมทั้งมีการให้บริการในแต่ละหน่วยงานที่มาออกบูธ มีการแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค มอบเงินให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนการให้คำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆ และอื่นๆ อีกมากมาย จังหวัดสระแก้ว จัดประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็น การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่ห้องประชุมบุรพาศาลากลางจังหวัดสระแก้ว โดยมีนางพัชรีสาลาสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานการประชุม มีการแจ้งผลการประเมิน ITA ปี 2568 ในภาพรวมของจังหวัดสระแก้ว มีคะแนนเฉลี่ย 95.37 จำนวนหน่วยงานที่ผ่านเกณฑ์ประเมินบรรลุเป้าหมาย 66 หน่วยงาน คิดเป็นร้อยละ 98.50 สำหรับผลการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตในปี 2569 ได้มีการลงพื้นที่สังเกตการณ์และเฝ้าระวังการคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามสังเกตการดำเนินการตามข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน จัดกิจกรรม จับตามองแจ้งเบาะแส ลงพื้นที่ติดตามโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีต เฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ณ โรงแรมลาวิลล่าบูติกโฮเทล อำเภออรัญประเทศ นางพัชรี สาลาสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เปิดโครงการค่ายเยาวชน ค้นหาตัวตน ต้นกล้าดี จังหวัดสระแก้ว โดยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้ว จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้มีทักษะชีวิต มีภาวะผู้นำ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ผ่านกลุ่มและกระบวนการแบบมีส่วนร่วม โดยมีเยาวชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วร่วมกิจกรรมกว่า 100 คน วันที่ 18 กันยายน 2568 นายสุเทพ ชัยวัฒน์ ปลัดจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอคลองหาด หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลไทรทอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นักเรียน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว จำนวน 200 คน ร่วมกันปลูกต้นไม้ ทาสีสนามเด็กเล่น และทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา หมู่ที่ 5 ตำบลไทรทอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันที่ 24 กันยายน 2568 นายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก วันมหิดล โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอวังสมบูรณ์ เทศบาลตำบลวังทอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจำนวน 300 คน ร่วมกันทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ เก็บขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้และตัดหญ้า ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองเจริญสุข หมู่ที่ 2 ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว